พี่น้องเกษตรกรหลายคนก็คงรอคอยนะครับว่า ราคาข้าวราคาสินค้าเกษตร จะราคาดีขึ้นเมื่อไหร่ เพราะปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ทำนาปีกันแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาของข้าวนั้นจะขึ้นราคาหรือไม่ ปัจจุบันนี้ราคาข้าวนะครับ ข้าวนาปรังนี่ก็ราคาลดต่ำลงมากพอสมควร แล้วถ้าข้าวนาปรังราคาเป็นแบบนี้ ปีนี้ข้าวนาปีผมก็คิดว่าน่าจะราคาไม่ต่างกัน อาจจะราคาต่ำกว่าปีที่แล้ว แต่สามารถที่จะอยู่ทุนหรือว่าสามารถที่จะอยู่ได้ อันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับว่าข้าวนาปีนั้นน่าจะดีกว่าข้าวนาปังอยู่ แต่ราคาปีนี้น่าจะลดลงกว่าปีที่แล้ว ส่วนสาเหตุที่ราคาข้าวตกต่ำแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าราคาข้าวทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้า ถ้าไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมีการคงที่หรือว่าราคาลดต่ำลงสำหรับราคาข้าวนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ของนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าราคาข้าวแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรทั่วโลกแล้วก็ของประเทศไทยนั้น จะราคาตกต่ำเช่นเดิมตกต่ำคือว่าอย่างน้อยก็คงที่หรืออย่างแย่สุดก็คงจะลดราคาต่ำลงกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของนักวิชาการหลายท่านที่ผมรวบรวมข้อมูลมาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ใช่สินค้าเกษตรนะครับ แต่เป็นราคาน้ำมัน เพราะปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันก็อยู่ในราคาที่ต่ำ แต่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ อิสราเอลกับอิหร่านก็ถล่มกันไปเรียบร้อยแล้ว ทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกนั้นขยับขึ้น ซึ่งในประเทศไทยผมคิดว่าไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับ ราคาน้ำมันขยับขึ้นแน่นอน ตอนราคาน้ำมันลงนั้นขยับลงช้ามากนะครับ ราคาน้ำมันลงวันนี้อีกประมาณสามวันถึงลงในประเทศไทยนะครับ แต่ตอนราคาน้ำมันขยับขึ้น ตลาดโลกขยับขึ้นคืนนี้ พรุ่งนี้เช้าประเทศไทยประกาศขึ้นราคาน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับว่าราคาน้ำมันปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะอยู่ในราคาที่เกษตรกรพอรับได้ พอรับได้คือว่าเราเคยชินกับราคาที่สูงแบบนี้มานานหลายปีแล้วครับ อย่างน้อยก็สองปีสามปีแล้วที่ราคามันสูงแบบนี้ เราก็เลยกลายเป็นว่าชินแล้วนะครับ แต่ราคาในอีกวันสองวันข้างหน้านั้น จะมีการปรับราคาขึ้นแน่นอนสำหรับราคาน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่าสงครามในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านครับ ดังนั้นราคาน้ำมันนั้นต้องทำใจว่าขึ้นแน่นอน ในส่วนของราคาข้าวนะครับ ราคาข้าวนี่ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า ต้องทำใจว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงอย่างปัจจุบันทันด่วนหรือว่าเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมภัยแล้งในพื้นที่ที่มีการผลิตข้าวได้สูงจากทั่วโลกก็คือในพื้นที่ของอินเดีย ซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้ แล้วก็เวียดนามเป็นอันดับสองไทยเป็นอันดับสามแล้วก็ของกัมพูชาครับฟิลิปปินส์จีนพวกเนี้ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาข้าวในตลาดโลกก็คงจะอยู่ในระดับนี้ต่อไปครับ ส่วนแนวโน้มราคาข้าวที่หลายคนบอกว่ามันน่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะทรงตัวหรือว่าราคาต่ำกว่านี้ราคาเท่าเดิม ก็เป็นไปได้ ส่วนราคาที่จะสูงขึ้นนั้นคงเป็นไปได้ยากนะครับ ทั้งข้าวนาปีแล้วก็ข้าวนาปรังในปี หกเก้า อันนี้เป็นการคาดเดาที่ผมรวบรวมข้อมูลมาจากนักวิชาการหลายท่าน ทั้งของไทยแล้วก็ของเทศที่มาออกรายการโทรทัศน์ในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นราคาข้าวนั้นก็ต้องทำใจว่ามันมีแนวโน้มราคาข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้น มีแนวโน้มที่ทรงตัวก็คือทรงตัวในราคาที่ต่ำ แล้วคาดว่าผลผลิตนะครับ ปีนี้กับปีหน้าผลผลิตราคาข้าวนะก็ยังจะมีสูงขึ้น ในอินเดียก็สูงขึ้น ในเวียดนามก็สูงขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าในพื้นที่ของเอเชียนะครับ โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น เจอปรากฏการณ์ลานินญา ปรากฏการณ์ลานินญาก็คือปรากฏการณ์ที่ฝนเยอะ พอฝนเยอะพื้นที่ไหนที่เคยแห้งแล้งก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้ เช่นทางภาคอีสานเนี่ย พื้นที่ไหนที่มีความแห้งแล้ง ถ้าเจอปรากฏการณ์ลานินญา น้ำก็จะมากขึ้น พื้นที่ไหนที่เคยแห้งแล้งก็สามารถที่จะปลูกข้าวได้เพิ่มมากขึ้น แบบนี้เองครับ ดังนั้นผลผลิตข้าวในปีนี้ปี หกแปด ในช่วงของนาปี แล้วก็ปี หกเก้า ในช่วงของนาปรังนี้ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วเวลาที่ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น ราคาข้าวก็จะตกต่ำ เพราะว่าถ้าข้าวล้นตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นข้าวอินเดีย ข้าวเวียดนาม ข้าวไทย ข้าวกัมพูชาเนี่ย จะมีราคาที่ตกต่ำลง เพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมีการลดราคาข้าวเพื่อให้ตัวเองนั้นขายข้าวได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาในเรื่องของการส่งออกนะครับ ในเรื่องของการส่งออกนั้นผมคิดว่าแนวโน้มจะมีการชะลอตัวหรือว่าหดตัวมากพอสมควรจากข้อมูลสถาบันทางเศรษฐกิจหรือว่าสถาบันการส่งออกต่างๆนะครับ ที่ผมได้ยินได้ฟังมาแล้วก็หาข้อมูลมาก็คือปี หกเก้า นั้นเขาคาดว่าปริมาณส่งออกข้าวจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านตันขึ้นไปนะครับ ลดลงประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนจากปี หกเจ็ด ดังนั้นเมื่อปริมาณการส่งออกข้าวลดลงก็จะทำให้ราคาในประเทศนั้นก็จะลดลงด้วยเช่นกัน ทำไมลดลงครับ เพราะว่าถ้าเราส่งออกข้าวในราคาสูงแล้วก็ได้ปริมาณที่ลดลง ก็แปลว่าเราขายข้าวได้น้อยลง พอเราขายข้าวได้น้อยลง เราก็จำเป็นต้องตัดราคาหรือว่ากดราคาในประเทศลดลง เพื่อที่จะส่งออกข้าวในราคาที่ลดลง ให้สามารถที่จะแข่งขันกับอินเดียกับเวียดนามได้ เพราะว่าทั้งอินเดียแล้วก็เวียดนามนั้น เขามีข้าวที่มีคุณภาพที่ใกล้เคียงกับเรา มีต้นทุนที่น้อยกว่าเรา แต่เขาขายข้าวในราคาที่ต่ำกว่าเรานั่นเอง ดังนั้นการที่จะส่งออกข้าวได้เพิ่มมากขึ้น ก็จำเป็นต้องลดราคาข้าวลง ถึงแม้ว่าประเทศไทยบอกว่าข้าวเรามีคุณภาพดีมากกว่าอินเดียเวียดนาม แต่ปัจจุบันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าในโลกนี้นะครับไม่มีใครที่อยากจะซื้อของแพง ยกเว้นว่าคนรวย แต่ถามว่าคนรวยนั้นเขามีกี่เปอร์เซ็นต์กันล่ะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดมากนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วก็สำหรับชาวนาไทยว่าเราจะอยู่รอดได้อย่างไรสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย ให้ทำนาแบบชื่นใจหน่อยนะครับ ราคาที่มันดีขึ้นหน่อย อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าราคาปีหน้าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ซบเซาทั่วโลก แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสงคราม แล้วปัจจัยอย่างอื่นไม่เปลี่ยนแปลงนั้น ราคาข้าวก็คงจะยังคงเดิมหรือไม่ก็ทรุดตัวลงเล็กน้อย เพราะว่าอัตราการบริโภคข้าวในปัจจุบันนี้นะครับมันลดลงทั่วโลก ทำไมลดลง เพราะว่าคนหลายคนนะครับมีแนวโน้มในการที่จะหันไปบริโภคอย่างอื่นมากกว่าข้าวนะครับ ส่วนประเทศทางแอฟริกาที่เขาอดอยากเนี่ยถามว่าเขาอยากได้ข้าวไหม อยากได้ข้าวครับ แต่เขาไม่มีกำลังซื้อ ดังนั้นราคาข้าวในปี หกแปด ที่บอกว่าราคาลดต่ำลงแล้วนี่ปี หกเก้า เนี่ยจะราคาอยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเช่น ภัยธรรมชาติ ภัยสงคราม หรือปัจจัยอื่นก็ตามนะครับ ถ้าไม่มีปัจจัยเหล่านี้เข้ามาแทรกราคาข้าวก็ยังคงอยู่ในราคาต่ำเช่นเดิมในปี หกเก้า นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากนักวิจัยหลายท่าน หรือว่าการคาดการณ์จากนักเศรษฐศาสตร์หลายท่านที่ผมรวบรวมข้อมูลมานะครับ ดังนั้นราคาข้าวขณะนี้ครับก็ยังเป็นราคาข้าวที่ชาวนานั้นยังขาดทุนอยู่ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ต้องมีการวางแผนในการทำนาให้ดีนะครับว่าเราจะเอาตัวรอดกับภาวะวิกฤตแบบนี้ ภาวะวิกฤตในเรื่องของราคาข้าวตกต่ำแบบนี้ ตั้งแต่ปีนี้จนถึงปีหน้า เราจะเอาตัวรอดแบบไหน เราจะหันไปปลูกพืชแบบไหน ทดแทนข้าว หรือว่าเราจะเปลี่ยนแปลงนาข้าวเนี่ยให้ปลูกพืชอย่างอื่นไหม เพื่อที่จะชดเชยในเรื่องของราคาข้าวที่ตกต่ำ เพราะว่าหลายคนบอกว่าไม่รู้จะไปปลูกอะไร ลองทำดูครับ ลองเปลี่ยนแปลงดู เพราะว่าเกษตรกรหลายคนในพื้นที่บางแห่งนะครับ แถวจังหวัดปทุมธานี แถวจังหวัดที่ปริมณฑลแถวนี้นะครับ ที่เขามีการทำนานี่ บางพื้นที่เขาสามารถที่จะปลูกพืชอย่างอื่นได้ เช่น เกษตรกรชาวนาแถวปทุมธานีบางคนนะครับ เขามีการเปลี่ยนจากแปลงนามาทำปลูกใบกระท่อมขายนะครับ ใบกระท่อมนี่สามารถที่จะส่งออกต่างประเทศได้ เขาก็เลยหันมาปลูกใบกระท่อมขาย อันนี้เป็นข่าวทางโลกโซเชียลแล้วก็ข่าวหลายข่าวก็ออกแล้วนะครับว่าชาวนามีการเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นตัวอย่างของการปรับตัวนะครับ ปรับตัวว่าถ้าราคาข้าวไม่ดี ก็ไปทำอย่างอื่นที่มันยั่งยืนแล้วก็รู้ว่ามีตลาด แล้วก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของพี่น้องเกษตรกรที่จากปลูกข้าวไปเป็นปลูกใบกระท่อมขายนี่ไม่ใช่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามกระแสนะครับ เกษตรกรเหล่านี้เขาวางแผนมาอย่างดีศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี แล้วคิดแล้วว่าปลูกกี่ปีถึงได้ขายแล้วปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน อันนี้เป็นตลาดส่งออกด้วยนะครับ ตามที่ผมดูข่าวนี้ ก็เป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วว่าเกษตรกรหลายคนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องเกษตรกรก็เช่นกันนะครับ วันนี้เราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้น เพื่อที่จะให้เรานั้นสามารถฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรตกต่ำไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังก็ตามนะครับ เราจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเดินทางเส้นเก่า เราก็จะเจอปัญหาแบบเก่าก็คือราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ แล้วสุดท้ายตัวเราเองก็จะขาดทุน พอขาดทุนแล้วในอนาคตเราจะเอาทุนไหนล่ะครับ มาต่อยอดในการที่จะทำการเกษตรเช่นเดิม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ กับคำถามที่ว่าราคาข้าวนั้นจะดีขึ้นไหม ในปลายปีนี้ในปีหน้า ผมบอกได้เลยนะครับว่านักเศรษฐศาสตร์หลายคนบอกตรงกันเลยครับว่าเศรษฐกิจปีนี้บอกว่าแย่แล้วนะครับ แต่ปีหน้านี่ เผาไม่เหลือซากเลยนะครับ สำหรับปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นก็หมายความว่าทั้งสงครามทั่วโลกแล้วก็ภัยพิบัติต่างๆ หรือว่าภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ที่มีปัญหาทั่วโลกนี่ ทำให้เกษตรกรไทยในอนาคตนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั้นอาจจะขายข้าวได้ในราคาที่ลดลงก็เป็นได้ เต็มที่ก็คือทรงตัวเหมือนปีนี้นะครับอยู่ในราคาต่ำแบบนี้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรทำนาแบบเดิมทำไร่แบบเดิม ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือเราจะขาดทุนเหมือนปีนี้ ดังนั้นสิ่งที่ผมพูดในหลายๆคลิปที่ผมเคยพูดมานะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ การเปลี่ยนแปลงของเราไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการทำธุรกิจอะไรต่างๆก็ตาม เราต้องมีการวางแผนมีข้อมูล แล้ววางอนาคตเป็น step step ไปว่าเราจะทำอะไรบ้าง เช่นปีนี้ราคาข้าวไม่ดี เราก็ต้องคิดว่าถ้าเราไม่ทำข้าวแล้วเราจะทำอะไร อันนี้เป็นก้าวต่อไปที่เราต้องคิดครับ พอรู้แล้วว่าเราต้องการทำอะไร เราก็เริ่มวางแผนเริ่มหาข้อมูล แล้วเริ่มดูตัวเองว่าตัวเองนั้นมีสุขภาพที่ดี หรือว่ามีความอดทนพอที่จะทำได้ไหมในเรื่องนี้ ครอบครัวพร้อมไหมคนสนับสนุนพร้อมไหมงบประมาณพร้อมไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เอามาผสมผสานกันแล้วก้าวที่สองก้าวต่อไป ดังนั้นเกษตรกรทุกวันนี้นะครับ เราจะย่ำอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ เป็นชาวนาจะเป็นชาวนาแบบเดิมนั้น มันก็คงยากแล้วครับสำหรับปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าเป็นชาวนาแบบเดิม ยอมรับความเสี่ยงแบบเดิม ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงซ้ำๆนะครับ วันหนึ่งเราจะไม่มีทุนไปต่อ ความเสี่ยงเหล่านี้มันจะทำลายเราไปทุกวันทุกวัน ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่พี่น้องเกษตรกรหลายคนที่ยังห่อเหี่ยวหรือว่าไม่รู้จะไปทางไหน ก็ลองคิดลองไตร่ตรองดูนะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ผมคิดว่าแต่ละคนนั้นมีแนวทางแล้วก็โอกาสที่ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายทุกคนจะประสบความสำเร็จ ในส่วนของราคาข้าวสินค้าเกษตรตกต่ำปีนี้ ทิ้งมันไป ปีหน้าจะดีหรือไม่ดีไม่รู้ แต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะรองรับภาวะเศรษฐกิจในอนาคตข้างหน้าหรือว่ารองรับภาวะต่างๆที่จะเกิดขึ้น ให้เราสามารถอยู่รอดได้ ให้ครอบครัวเรานั้นสามารถที่จะอยู่รอดได้ในอนาคต เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ